อาจารย์จะไล่อาชีพ อาจารย์จะไล่วิธีการเจริญมรรคแบบการหมดหนี้ให้ฟังตามลำดับมรรคแปด ไล่แต่สัมมาทิฏฐิ เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมทุกข์ต้องรู้ใช่ไหมต้องรู้ให้ทั่วถึงซึ่งทุกข์ สมุทัยเนี่ยต้องละทิ้งอย่าไปให้มันเกิดเหตุเพราะถ้าไม่เกิดเหตุทุกข์เกิดไม่ได้ นิโรธเนี่ยคือการดับเนี่ยเราต้องทำให้มันแจ้งแจ้งชัดแจ่มแจ้งเลยแจ่มแจ้งแดงแจ๋ต้องรู้ให้หมด ส่วนมรรคเนี่ยต้องทำให้เจริญ เจริญขึ้นเรื่อยๆเจริญขึ้นเรื่อยๆสี่อย่างเรารู้แล้ว ทีนี้มาดูว่าเราจะอาศัยอริยสัจสี่เนี่ย ไปจับตามลำดับให้เห็นตามอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อดับทุกข์ของการเป็นหนี้สิน จะดับยังไง เริ่มต้น มรรคแปดตัวแรกคือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง ความเห็นถูกต้องในเรื่องอะไรก็กลับไปที่อริยสัจสี่เมื่อกี้นี้ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ทุกควรรู้สมุทัยควร ละนิโรธควร ดับ นิโรธคือนิโรธคือดับเหรอนิโรธคือดับใช่นิโรธควรอะไร กระทำให้อะไร แจ้งมรรคควรทำอะไรให้อะไรเจริญจำให้สี่อย่างนี้ให้ได้จำให้แม่น เพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไร สี่ตัวนี้เรารู้แล้วรู้เรื่องอะไรรู้ในสี่ตัวนี้รู้ยังตอนนี้ รู้แล้วสัมมาทิฏฐิเกิดแล้ว สัมมาทิฏฐิเกิดแล้วนะ เรื่องนี้ เราเข้าใจถูกต้องตามลำดับนี้แล้วจะแก้หนี้ได้ยัง จะเริ่มแก้ได้แล้วเพราะเรายอมรับตามความเป็นจริงแล้วนะว่าเป็นหนี้ได้เพราะเหตุปัจจัยของการที่เราไปหาหนี้สินมาเป็นของตัวเราเองเราไปสร้างเหตุ คือความทุกข์ใช่ไหมไปสร้างเหตุของมันเหตุเกิดทุกข์จึงเกิดใช่ไหมไม่มีเหตุทุกข์เกิดได้ไหมไม่ได้ เรารู้แล้วเนี่ยเรียกว่าการรู้เห็นตามความเป็นจริงยอมรับตามความเป็นจริงว่าฉันเนี่ยเป็นหนี้นะ และหนี้ที่ฉันเป็นเพราะฉันไปยืมชาวบ้านมาด้วยความอยากของฉันเองรู้ยังรู้แล้วทุกวันนี้ทุกข์ไหมทุกข์ต้องมานั่งใช้หนี้ใช้เงินทุกเดือนพอใช้บ้างไม่พอใช้บ้างต้องไปกู้หนี้ยืมสินชาวบ้านโปะหนี้ตรงนั้นมาจ่ายตรงนี้ทุกข์ไหมทุกข์รู้จักยังทุกข์รู้แล้วยอมรับยังยอมรับแล้วยอมรับยังว่าต้นเหตุคือเราเป็นคนไปยืมมาจากตัณหาคือความอยากยอมรับยังยอมรับแล้วแล้วเรารู้วิธีหรือยังว่าเรารู้หรือยังว่าเวลาหนี้สินมันหมดไปได้เนี่ยมันจะทำให้เราหมดทุกเรื่องนี้รู้ยังรู้แล้วนะเริ่มแจ้งเห็นชัดแดงแจ๋แล้วใช่ไหมว่าการจะหมดหนี้ไม่ใช่ไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสวดมนต์เข้าใจยังมันทำไม่ได้นะนี่เข้าใจแล้ว แล้วเข้าใจแล้วว่าเรามีวิธีเป็นเครื่องดับทุกข์คืออริยมรรคมีองค์แปดเริ่มรู้หรือยังรู้แล้ว นั่นหมายความว่าอะไรสัมมาทิฏฐิตัวแรกได้แล้วนี่เจริญมรรคแล้วเพราะอะไรเราคิดถูกต้องแล้ว สัมมาทิฏฐิยิงตรงไปที่อะไรมโนกรรม เพราะการจะเข้าใจความรู้พวกนี้ได้อย่างถูกต้องต้องเข้าใจที่ไหน ใจมโนเป็นตัวต้นเหตุ ถ้าสัมมาทิฏฐิไม่เกิดการกระทำทางกายกับวาจาจะออกมาได้ไหม สองข้อแรกสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะจึงเป็นเรื่องของปัญญา ปัญญารู้ที่ไหน รู้ที่ใจนะปัญญาแจ้งที่ไหนแจ้งที่ใจนะไม่ใช่แจ้งที่ปากนะ พูดเก่งแค่ไหนพูดดีแค่ไหนพูดเยอะแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉลาดนะปัญญารู้แจ้งที่ใจ พูดดีแค่ไหนแต่ในใจเลวใจชั่วก็ไม่ได้การันตีว่าคำพูดคำจาที่ดีนี้จะการันตีได้ว่าใจเนี่ยแจ้งด้วยปัญญา อันนี้เข้าใจผิดมากเพราะฉะนั้นกายกรรมกับวจีกรรมอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เรากำลังพูดถึงต้นเหตุของความทุกข์คือมโนกรรม อาจจะกำลังไล่ต้นมโนกรรมตั้งแต่เรื่องแรกนะกำลังเข้าสู่มรรคแปดตัวแรกสัมมาทิฏฐิเรื่องของมโนคือใจ มโนกรรมตัวแรกสัมมาทิฏฐิเข้าใจแล้ว ตัวที่สองสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะคือดำริชอบ เวลาเรามีความเห็นถูกต้องแล้ว เราจะทำอะไรต่อไปสมมุติเรารู้แล้วว่าเฮ้ย เรา เป็นคนชั่วเหรอวะเนี่ยเราทำเลวทำชั่วมากขนาดนี้เลยวะเริ่มยอมรับตัวเองแล้วใช่ไหมว่าตัวเองชั่ว เมื่อยอมรับตัวเองแล้วเราจะทำอะไร คนดีชอบ แก้ไข แก้ไขไหม แก้ไขอย่าจังไรนะ ถ้าจังไรนี่คือแก้ตัวนะแก้ตัวเนี่ยเรียกว่าไม่ยอมรับตามความเป็นจริงยกเว้นคนแก้ตัวในกรณีที่เขาเนี่ย มีคนเข้าใจผิดจริงๆเราสามารถแก้ไขตามความเป็นจริงได้ แต่ในกรณีนี้เป็นเรื่องของใจเราเองคนเดียวไม่เกี่ยวคนอื่นดังนั้นตัวเนี้ยเราไม่สามารถ แก้ เขาเรียกนะ แก้ตัวเราไม่สามารถแก้ตัวกับตัวเองได้เราเข้าใจป่ะเพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำเลวทำชั่วไหมเราแก้ตัวเองไม่ได้เราแก้ตัวเนี่ยต้องแก้คนอื่นแต่แก้ใจเนี่ยต้องแก้ด้วยตัวเอง เพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไรแก้ตัว แก้ตัวให้ได้แก้ตัวให้ดี นะ เพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไร ทำตัวให้ดี มโนกรรมทำใจให้ดีมโนกรรม พอเวลาถึงเวลาตรงนี้แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันไม่ดีกับเราเลยเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าความทุกข์เกิดขึ้นได้เพราะอะไรต้นเหตุคืออะไรเวลามันทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรรู้แล้วอริยสัจ สัมมาทิฏฐิคืออริยสัจสี่นะ พอเวลากระโดดเข้าใจถูกต้องหมดแล้วมีความเห็นถูกต้องหมดแล้วก็จะเข้าสู่การอยากจะออกแล้วอยากจะออกจากความเลวความชั่ว อยากจะออกจากการเป็นหนี้ เราเริ่มรู้แล้วอยากออกแล้วตอนแรกไม่รู้ก็ยังไม่อยากออกจากการเป็นหนี้เพราะคิดว่าหนี้สินเนี่ยมันจะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมีบ้านมีรถ เห็นโทษไหม ตอนแรกไม่เห็นถูกป่ะเพราะอะไรถ้าเห็นมันจะไปเอามาทำอะไรจะไปผ่อนอยู่ทำไมจะอยากได้หนี้สินเหล่านั้นมาทำไมตอนอยากได้เนี่ยมีความสุขไหมโอ้ยจะได้บ้านแล้วธนาคารอนุมัติแล้วตื่นเต้นไหมดีใจเหมือนบ้านเป็นของเราเองเลยนะเหมือนธนาคารโอนให้แล้วอ่ะแต่ความเป็นจริงคืออะไรเป็นหนี้30 ปีมีความสุขไหมล่ะ เหมือนตายแล้วนะ30 ปีบางคนส่งบ้าน20 ปี จะเป็นจะตายแต่ละเดือนแต่ละเดือนกว่าจะผ่านทุกข์เหล่านั้นมาได้ทุกข์ไหมทุกข์โคตร นี่แต่วันนี้ฉันรู้แล้วเริ่มอยากจะออกจากหนี้สินยัง เริ่มออกแล้วว่าหนี้สินเนี่ยเป็นทุกข์ ทีนี้เราเริ่มอยากจะออกหนี้สินเนี่ยเราก็เริ่มมีความดำริเนี่ยดำริชอบสัมมาสังกัปปะ อยากจะเลิกเป็นหนี้จังเลยอ่ะมันอยากไหม ไม่มีใครอยากเป็นหนี้และอยากจะออกจากหนี้เมื่อเป็นหนี้แล้วถูกปะ ตอนยังไม่เป็นหนี้อยากออกจากหนี้ไหม ไม่อยากเพราะมันยังไม่เป็นถูกปะมันยังไม่เป็นหนี้แต่เมื่อเป็นหนี้แล้ว ช่วงแรกเดือนแรก ก็ยังเฉยๆอยู่เพราะอะไรมันยังไม่ถูก เดือนแรกมีตังค์ไงสำรองไว้กู้เผื่อไว้ไงยังใช้ไม่หมดผ่านไป 3-4 เดือนเริ่มเงินน้อยลงไปไงเริ่มทุกข์แล้วอยากออกยัง อยากออกจากความทุกข์นี้แล้วเนี่ยอาการดำริชอบแต่ออกได้ไหม ออกไม่ได้เพราะอะไรมรรคไม่บริบูรณ์มันยังไม่เจริญ มันยังไม่เจริญถึงขีดสุดมันจะเป็นอะไรถอยกลับไปที่อะไรสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องพอเรามันถูกต้องปุ๊บมันจะกลับมาสังกัปปะแหละอยากจะออกแล้วทีนี้ เหมือนเรากำลังเป็นหนี้เราอยากจะออกจากการเป็นหนี้เพราะรู้แล้วว่าโทษของการเป็นหนี้มันเยอะมาก ถ้าดำริชอบหรือสัมมาสังกัปปะตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นสังกัปปะที่บริบูรณ์นะ วิธีการบริบูรณ์ของการเป็นหนี้เช่นอะไร ไม่เอาละเลิกต่อไปนี้ฉันจะไม่เป็นหนี้อีกต่อไปฉันจะใช้หนี้ก้อนนี้ให้จบแล้วจะไม่เป็นอีกแล้ว นี่สัมมาสังกัปปะ ไม่เอาอีกแล้วโอ้ยสบายใจหมดแล้วฉันทำมรรคบริบูรณ์แล้วนี่กระเป๋าลดราคาบัตรเครดิตรูดอีกแล้วอีกใบหนึ่งไม่เป็นแล้วเรียบร้อยไหมเรียบร้อยอันนี้ไม่เรียกสัมมาสังกัปปะนะ ถอยกลับไปสัมมาทิฏฐิตัวแรกก็ยังไม่ผ่านด้วยซ้ำถอยกลับไปใหม่เลยคืออวิชชา เพราะอะไรมันยังทำมรรคเต็มรอบไม่ได้ถอยอีกแล้วเห็นปะ มรรคเราจึงเป็นยังไงเกิดดับเกิดดับแล้วไม่ได้เกิดดับทั้งสายปฏิจจสมุปบาทสายไอ้มรรคแปดทั้งก้อนนะทิฏฐิตัวแรกยังไม่ผ่านด้วยซ้ำมันยังไม่ไปดำริชอบด้วยซ้ำ เพราะนั้นดำริชอบบางทีเราจะมาทีละตัว มาตัวเดียวคือเรื่องเดียวแล้วก็ดับไปอีกแล้วมาอีกเรื่องนึงดับไปอีกแล้วมาอีกเรื่องนึงดับไปอีกแล้ว มรรคมันจึงไม่มีวันบริบูรณ์เลยไง พระเจ้าเลยบอกว่าคนที่ทำมรรคบริบูรณ์ได้คือใคร ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปมรรคมันจะเริ่มเต็มรอบแต่ยังไม่บริบูรณ์สมบูรณ์ 100% นะแต่เต็มรอบทั้งมรรคแล้ว ตั้งแต่ต้นยันจบโสดาบันบริบูรณ์หมดทุกข้อแต่พวกเราเนี่ยกระโดดไปตรงนั้นอันนี้ทำได้อันนั้นทำไม่ได้แต่เห็นไหมไม่เห็นนะว่ามรรคตัวไหนบริบูรณ์ไม่บริบูรณ์โสดาบันเห็นมรรคตัวแรกจนมรรคตัวสุดท้ายบริบูรณ์ทุกตัวเห็นหมดว่าแต่ละตัวแต่ละตัวบริบูรณ์ยังไงเขาจึงละสังโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยรู้อริยสัจจริงๆแล้วต้องทำให้มรรคตัวต่อมาคือสัมมาสังกัปปะดำริออกจากกามพยาบาทและเบียดเบียน ดำริออกจากความเลวความชั่วดำริออกจากการไม่ผิดศีลห้า ดำริในการจะไม่เป็นหนี้เพราะการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกดำริในการมีสามีภรรยารู้จักพอใจในสามีภรรยาของตนไม่ไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นของฉัน รู้จักพอใจในทรัพย์สมบัติของตนไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของบุคคลอื่น มันจะเริ่มอยากออกแล้ว อยากออกอยากออกอยากออกคนอยากอ่ะมันจะเอาใช่ป่ะเวลาอยากนะอยากได้บ้านอยากได้รถมันจะขวนขวายเอาทุกอย่างอยากได้ผัวอยากได้เมียมันจะเอาให้ได้ แต่คำถามคือเวลาอยากออกจากทุกข์อ่ะอยากเหมือนกันไหมอยากแต่ทำไมไม่ขวนขวายอ่ะ ตรงข้ามไหมแปลกมากเลยอยากเหมือนกันอาการเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันอยากพ้นทุกข์แต่ไม่ขวนขวายอีกอันนึงอยากได้บ้านได้รถแต่ขวนขวายไหมขวนขวายสุดๆแต่อยากพ้นทุกข์ไม่ขวนขวายอะไรเลยแต่อยากไหมอยาก มันไม่สร้างเหตุเพราะอะไร กิเลสมันละไม่ได้ กับสัมมาทิฏฐิมันยังไม่เต็มรอบมันยังไม่เห็นโทษของความทุกข์อย่างจริงจังยังรู้ไม่ทั่วถึงซึ่งทุกข์อย่างจริงจังจึงทำให้ยังไม่ดำริชอบยังไม่อยากออกจากกามสมมุติเราชอบอาจารย์ชอบวันนี้รักมากรักแมวมากรักมากรักมากโอเอมากเนี่ยนะ ออกได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรเรายังรักอยู่ใช่ไหมสัมมาทิฏฐิยังไม่เต็มรอบเพราะอะไรยังไม่เห็นโทษของไอ้นี่ ว่าถ้าไอ้เนี่ยวันหนึ่งมันตายเนี่ยจะรู้สึกยังไงยังไม่เห็นโทษก็อะไรยังไม่ดำริจะออกจากมันก็ยังรักมันยังหวงแหนมันต่อไปใช่ไหม นี่ยังไม่เกิดดำริชอบเพราะฉะนั้นอาการที่เรายังยึดมั่นถือมั่นในสามีภรรยาเราอาการที่ยังยึดถือในบ้านในรถ โดยความพอใจมีอารมณ์เข้าไปร่วมกับมันยังยึดอยู่ตัวนี้จะไม่มีทางดำริออกได้เลยออกไม่ได้ เราต้องเริ่มจากการอะไร การมีความเห็นที่ถูกต้องแล้วเราจะสามารถมีการคิดออกจากการพยาบาทเบียดเบียนได้ ยังยึดก็ยังออกไม่ได้ ตัวที่สองอาการจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราเริ่มดำริออกจากการพยาบาทเบียดเบียน เราจะเริ่มสำรวมระวังในตัวเองมาก เราจะไม่ทำอะไรเลยอันนี้คือภายในใจอย่างเดียวนะยังไม่เกี่ยวกับภายนอกนะ เริ่มคิด จะทำดีไม่ทำดีวะมันเริ่มคิดแล้วสัมมาสังกัปปะเริ่มเกิด เฮ้ยอาจารย์สอนมาอย่าทำ สักนิดแล้วกัน ขอหน่อย นิดนึงอยากได้มากไงแต่ไม่ได้ว่ากูกลัวกระโถนเลยว่าถ้าตีกระบาลกูขึ้นมาเนี่ยกูแย่แน่เลยว่ะเอาไงดีวะเอาไงเอาไงนี่ดำริละอันนี้อาการดำริ คนเวลาจะตัดสินใจกู้หนี้ยืมสินกู้เลยไม่เป็นไรต้องใช้เราจำเป็นของมันต้อง มีการอยากออกจากการเป็นหนี้ไหม ไม่มีเลยอาการมันอยากมีตลอดไหมอยากเป็นหนี้ 100% เลยมันอยากเป็นหนี้หมด เอ้ยมันต้องมีเอาไปเลยเนี่ยซื้อไปเลยมีคนยุส่งเนี่ยนะอีคนข้างๆเนี่ยนะยุเลยซื้อเลยของมันต้องมีเนี่ยมึงซื้อเลยกูยังมีเลยคนอื่นเขาก็มีมึงไม่มีไม่ได้เนี่ยมึงต้องมีเหมือนเพื่อนเขา ไม่มีความคิดลักษณะเลยว่ามันจะอยากมันจะไม่อยากได้มันอยากได้ตลอดมันปรุงแต่งตลอดเห็นไหมจนในที่สุดเป็นไงเรียบร้อย10 บาทเครดิตรูดไปแล้ว กลับมาทีนึงหันไปหันมาอ้าวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะอยู่ข้างตั้งอยู่ข้างเรียบร้อยแล้วซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วเสียตังค์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มานั่งกังวลโอ้ตายจะเอาเงินที่ไหนกินสิ้นเดือนนี้ อาการมันเริ่มมาเห็นป่ะความทุกข์มายังความทุกข์มาแล้วเพราะอะไรเพราะมันไม่มีสติสัมปชัญญะเข้าไปตามดูตามรู้ตามเห็นในสิ่งเหล่านั้น มันจนนำมาซึ่งความทุกข์จึงนำมาซึ่งโทษภัย
เฟซบุ๊กไมค์แตก